น้ำท่วมสวนแล้ว น้ำมาเยอะ
มันหายมันจะมามาไม่ได้
ฉะนั้นแล้วเอาลงมาแค่นี้ก็พอแล้ว น้ำน้ำมาท่วมสวน น้ำคลองมาถึงนี่แล้วได้นี่ในสวนเนี่ย ดู น้ำท่วมสวนเงาะเนี่ย น้ำมาเยอะ น้ำขึ้นเยอะนะ น้ำท่วมสวนแล้วให้แห้งเถอะไม่ต้องมาแล้วเทวดาเอ้ย น้ำท่วมหมดแล้ว เดี๋ยวต้น เดี๋ยวต้นเงาะตาย ต้นเงาะกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย น้ำมันท่วม ท่วมสวนเงาะ อืม แห้งเถอะอย่ามาเถอะเทวดาเอ้ย